ขอเจริญพรอุบาสกอุบาสิกาทุกท่านใครที่กำลังอยู่กับศัตรู พบปะกับศัตรูเราต้องอยู่กับมันเนี่ยนะ อยากจะมีข้อแนะนำหน่อยว่า อยู่กับธรรม ถ้าเกิดจะรบกับศัตรูก็ต้องสู้ด้วยธรรม สู้ด้วยการยืนหยัดที่ไม่เสียหายแล้วก็ความสามัคคียกความเมตตาขึ้นมาในการสู้นะ ไม่จองเวรไม่อาฆาตอ่ะ เอาช้อยนี้ไปแล้วโยมไปประกอบเอา นะทำยังไงอ่ะให้ผลสำเร็จมันเกิดความสามัคคีออกมาเกิดความปรองดองออกมาสู้ยังไงดีอ่าก็ต้องสู้ด้วยความเมตตานั่นแหละนะ แล้วก็สองก็คือป้องกันศัตรูก็ต้องรู้ใช้ธรรม เราจะป้องกันศัตรูได้นะเราต้องมีกำแพงเพชรที่มันดีนะ ที่จะป้องกันนะมันคือพลังความอดทน พลังของสติ นะระมัดระวังพลังของปัญญา พิจารณาให้รอบคอบ พลังของสมาธิที่มันเกิดเป็นพลังใจให้ยืนหยัดแล้วสู้ป้องกันได้นะ ด้วยธรรมอันนี้ แล้วจะรู้อีกอย่างนึงก็คือวางได้วาง ไหวพริบนั้นจะไวนะวางได้วางเจออะไรจากศัตรูนั้นวางได้วางเลยนะแล้วสุดท้ายนะก็คือ หลบซ่อนศัตรู ด้วยการอยู่กับธรรม เราจะอยู่กับศัตรูจะหลบซ่อนมันเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับทันนะ เรียกว่าเลี่ยงโกรธได้เลี่ยง เลี่ยงโลภได้เลี่ยงเลี่ยงหลงได้เลี่ยง ตัวที่เป็นศัตรูที่แท้จริงนั่นก็คือกิเลสในใจเรานะ ตัวโลภตัวโกรธตัวหลง สิ่งอื่นบุคคลอื่นเป็นผู้ที่มากระทบใจให้มันเกิดสามตัวนี้ขึ้น ถูกไหม มันมากระทบเราให้เราเกิดสามตัวนี้ขึ้นตัวโลภตัวโกรธตัวหลงนี่มันโมโหแหมมันไม่ไหวเนี่ยมันหลงมันแค้นเข้าไปใหญ่มันฝังเข้าไปใหญ่มันถอดถอนออกมาไม่ได้นะเออเพราะว่ามันเป็นตัวศัตรูที่แท้จริงมันอยู่ในใจ ดังนั้นมองให้ออกมองให้เป็น อยู่กับธรรมให้ได้นะ ความสงบของใจนี่แหละจะทำให้เกิดธรรมขึ้น อยากจะให้มีธรรมประจำกายธรรมประจำใจจำเป็นจะต้องสร้างสมาธิขึ้นมาแล้วเกิดความเย็นใจ หลังจากนั้นเราจะอยู่เย็นอยู่เป็นอยู่กับธรรม เกิดความสงบของใจแก้ไขใจได้ดีนี่แหละ เรียกว่าอยู่กับศัตรูให้เป็นนะด้วยการทำสมาธิทำทุกวันดีทุกวันขอเจริญพร